สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูจะนำเรื่องราวของปกสลากนะครับในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากทุกท่านนะครับ จะมาทำการนะครับจับผิดภาพนะครับแปลการจับผิดภาพตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็จะแปลข้างหลังนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตา กดติดตามนะครับ คำว่าติดตามด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะครับแล้วก็กดไลค์ชูนิ้วโป้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับท่านใดมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มแชร์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็แชร์ลงหน้าเฟซนะครับของตัวเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะครับแล้วก็เลื่อนไปคำว่าทั้งหมดนะครับของรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนื่องจาก YouTube มีการปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ในส่วนแรกนะครับหนูจะแปลนะครับตรง จับผิดภาพตรงนี้กันก่อนนะครับแล้วค่อยมา ตรงข้างหลังนะครับ จะสังเกตนะครับว่าในภาพนะครับที่หนูให้ดูนะครับ จะมี พราหมณ์อยู่หนึ่งท่านนะครับ จับผิดภาพนะครับจะมีพราหมณ์นะครับ มีพราหมณ์อยู่หนึ่งท่านนะครับ นี่นะครับจากภาพนะครับมีพราหมณ์อยู่หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็จะมีพระโคนะครับ อยู่สองนะครับ อยู่สองพระโคนะครับ แล้วข้างหลังน่าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับข้างหลังนะครับนี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับผมจะ ขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้ว เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์กันเลยนะครับ พระโค มีอยู่สองนะครับ แล้วก็มีวัดพระแก้วนะครับ พระแก้วนะครับ พระโคหนึ่งท่าน จะสังเกตดูนะครับพระโคจะมี เขานะครับเป็นเขาที่สวยงามนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่เขานะครับ มีสี่เขาแต่เห็นเป็นเด่นชัดในรูปภาพเลยนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นวัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้วจะสังเกตนะครับจากรูปภาพนะครับ จะสังเกตว่ามี เศียรเจดีย์สามเศียรนะครับ จะมีนะครับ เศียรเจดีย์สามเศียรนะครับ และในภาพนะครับเป็น วันพระราชพิธีนะครับมงคลจรด พระนางคันแรกนาขวัญนะครับ ซึ่งนะครับปีนี้นะครับตรงกับวันที่สิบนะครับ หรือวันวันนะครับวันพืชมงคลนะครับ มงคล สิบนะครับ สิบ สิบเอ็ดนี่นะครับ นี่นะครับ จากภาพนะครับ จากภาพนี้นะครับก็จะ อันนี้ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับท่านใดที่แปลได้ยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ โคมีสองตัว นะครับ มีสี่เขา แล้วก็มีแปดนะครับแปดขานะครับ แปดขา เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะครับหนูจะ มานะครับทำนายฝันเกี่ยวกับพราหมณ์พระโคนะครับหน้าปกสลากนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับรอรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในส่วนของพระโคกันก่อนนะครับ พระโคนี้ก็ จะเรียงก็ได้นะครับ สอง สี่ แปดนะครับหรือจะจับสลับก็ได้นะครับ เป็นแปดนะครับสี่ สองนะครับ อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของทุกท่านเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ในส่วนของวันพืชมงคลนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ วันที่เป็นวันมงคลนะครับเกี่ยวกับการ ลงทำการเกษตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูมาดูนะครับส่วนหลัง ส่วนถัดไปนะครับด้านตัวเลขของ ด้านตัวเลขของสลากกินแบ่งนะครับ ด้านตัวเลขของสลากนะครับ ข้างบนไม่ต้องไปดูนะครับดูข้างล่างตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับตรงนี้นะครับจะมี นี่นะครับเป็นหนึ่งหกนะครับนี่ แล้วก็จะมีหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะครับเห็นปะครับตรงกากบาท แล้วก็จะมีหนึ่งเก้านะครับแล้วก็เลขเล่มตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเก้าตรงกันทีเดียวเลยนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนั้นเดี๋ยวเรา หนูสรุปให้เลยนะครับ หนูสรุปให้เลยนะครับเป็น หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกก็น่าสนใจครับหนึ่งหก หนึ่งหกนะครับ ก็จะมีนะครับ หนึ่งเก้า ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดที่สิบเก้าเลยนะครับแล้วก็ใน ฉลากก็เป็นสิบเก้านะครับ ตัวนี้ก็จับ สลับนะครับจับสลับ จะเป็นหกหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะตัดเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่ ความชอบของทุกท่านเลยนะครับ เก้าหนึ่งกับเก้าหกถ้าหันลงล่างนี่ก็ ก็อาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันนะครับเก้าหนึ่งกับ นี่นะครับตัวเดียวกัน เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องราวนะครับการวิเคราะห์ และข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับใช้หลักสถิตินะครับและหลักความน่าจะเป็นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอนะครับพนมมือประกบยื่นขึ้นสุดศอกขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาแปลเป็นความฝันหน้าปกสลากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ